สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม นาย SV หรือช่างนายเซอร์วิสก็ได้มีโอกาสนำสาระน่ารู้ ที่รู้แล้วต้องควรรีบทำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นั่นคืออาการปั๊มน้ำรั่วของรถยนต์นั่นเองนะครับ เราสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามาจอดรถไว้หรือเวลาเราขับขี่นะน้ำก็จะหายไปหรือไม่ก็ มาจอดที่บ้านแล้วน้ำจะหยดนะครับ เราก็ดูว่าข้างใต้รถท้องรถนั้น เรามีสิ่งผิดปกติหยดลงมาหรือไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำนะครับ เราจะมองขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมี ร่องรอยการไหลลงมา อยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัวเครื่องนะครับ นั่นก็คือปั๊มน้ำนั่นเองครับ วิธีการถอดซ่อมก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ถอดสายพานด้านหน้าเครื่องออกนะครับ ก็เริ่ม ถอดน็อตที่ ไดชาร์จนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำนั้นอยู่ ใต้ไดชาร์จลงไปนะครับ ในเมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเช็คดูว่าลูกปืนลูกรอกหรือว่า ตัวดันตัวตั้งสายพานนะครับ มันมีการเสียหายหรือเสียงดังไหมครับ นะครับเช็คให้ทุกอย่างเพราะว่า เวลาถอดมันถอดยากนะครับ เราต้องเปลี่ยนทีเดียวไปเลย หลังจากเราถอดน็อตรอบปั๊มน้ำแล้วนะครับ เราก็หาเหล็กหรืออะไรมาเคาะๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะแน่นนะครับ ถอดออกปั๊มน้ำให้ขยับตัวแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ จากนั้นเราก็หามุมค่อยๆดึงออกมานะครับ เพราะว่ามันจะ เอาออกมาค่อนข้างยากนะครับที่มันจะแคบมาก ถ้าเราไม่อยากถอดอะไรเยอะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมา ก็จะเห็นได้ว่า จะมีรูน้ำที่เขาทำไว้ให้น้ำไหลออกมานะ เวลาซีลรั่ว หรือเวลาลูกปืนเริ่มมีปัญหาแล้วก็มูเล่แกว่ง น้ำก็จะสามารถไหลออกมาจากด้านหน้าได้ ทำให้เราเห็นสังเกตได้นะครับ อะไรที่ใช้นะครับควรจะใช้เป็นอย่างดีไปเลยนะครับ เพราะว่า มันถอดยากนะครับ เราก็ใช้แบบอย่างดีไปเลยจะได้อยู่ได้นานๆครับ ทำความสะอาดรอยประเก็นขูดประเก็นออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขัดให้สะอาดให้เกลี้ยงนะครับ แล้วก็เอากาวทาประเก็น เข้าไปนะครับ ดูว่าด้านไหนเป็นด้านบนด้านล่างนะ ก็ดูตามรอยนะครับ ทากาวใส่ไปแล้วแล้วก็ยึดน็อตเข้ากับที่เดิมนะครับ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปเหมือนตอนถอดออกนะครับ เพราะว่ามันแคบ พยายามดูว่าอย่าให้ประเก็นนั้น ไหลออกมาจาก รูน็อตหรือว่าตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ ใส่มูเล่ ด้านหน้าปั๊มน้ำเข้าไป นะครับ เวลาเราใส่น็อตตัวแรกเราก็ตั้งให้มันอยู่ด้านบนก่อนนะครับ จะได้ใส่ง่ายๆหน่อย ครับ แล้วก็ค่อยๆหมุน หาตัวที่2ที่3ที่4นะครับ ใส่จนครบ แล้วก็ใส่ไดชาร์จแล้วก็ สายพานนะครับแล้วก็เติมน้ำ เพื่อที่จะเช็ค ติดเครื่องแล้วก็เช็คดูว่าปั๊มน้ำที่เราเปลี่ยนไปนั้น มี ที่รั่วหรือว่า รอยซึมหรือไม่นะ แล้วก็จะเช็คตอนที่ว่าเราเติมน้ำเข้าไปให้เต็มนะครับเช็คดูด้วยว่าฝาสูบที่ น้ำเขารั่วมาเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าครับถ้ามีฟองอากาศผุดที่ หม้อน้ำนะครับเวลาเราเติมน้ำเต็มแล้วเนี่ยมีฟองอากาศผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าฝาสูบนั้นมีปัญหาหรือไม่ก็ประเก็นเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ครับในกรณีนี้นะครับคือเขาเห็นก่อนนะครับ เขาสังเกตเห็นว่า เวลาจอดที่บ้านจะมีน้ำหยดลงที่พื้นนะครับ ก็เลยให้ ช่างได้ตรวจสอบก่อนที่ จะบานปลายไปกว่านี้นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเวลาขับไปต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้มาดูเลยนะครับว่า มันจะรั่วมากรั่วน้อยตอนไหนนะครับ เวลาเราเดินทางไกลๆนะครับเราจะไม่รู้ เนี่ยดีครับที่โชคดีมากเลยที่เจ้าของรถท่านนี้ ได้เห็นก่อนครับแล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ ก็จะไม่ทำให้ เกิดความเสียหายกับ ฝาสูบหรือตัวเครื่องนั่นเองครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องของนาย SV หรือช่างนายเซอร์วิสครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำได้มีโอกาสได้นำคลิปดีๆมานำเสนอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับทุกท่าน ในโอกาสต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับเพราะว่า ผู้จัดทำนั้น เน้นทำครับคุยไม่ค่อยเก่งครับพูดก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าก็สาระเนื้อหาก็จะพยายามเอามานำเสนอให้มากที่สุดนะครับ ขอเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
Little more shining star to the sky.